หนึ่งไร่ทุบสถิติครับสามสิบสองตัน สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ วันทองครับ เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เรามีภารกิจครับมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังครับ นะครับหนึ่งไร่ทุบสถิติครับสามสิบสองตัน นะครับ ใช้อะไรทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรแล้วอยู่ในพื้นที่ไหนเราจะมาพบกับเกษตรกรตัวจริงกันเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อย
ครับผม พ่อสมหมายเทาสิริ
ครับ
จ้า นี่ก็ชื่อแม่อ้วนเทาสลีค่ะ
อ่าพ่อสมัยกับแม่อ้วนนะ
จ้า
ผลลัพธ์หนึ่งตันใช่ไหมฮะ อ่าช่วยยืนยันนะครับได้ผลผลิตเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งไร่ได้สามสิบสองตัน
หนึ่งไร่ท่านผู้ชมครับสามสิบสองตันฟังดีๆนะฮะวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับแปลงจริงของเอ่อพ่อสมัยแล้วก็แม่อ้วนเราอยู่ในพื้นที่อะไรครับเนี่ยตำบลอะไรอำเภออะไร
อยู่ที่
บ้านโบก
ตำบลโพกระสัง บ้านบกสะดำอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับของเรานั่นเองนะครับอ่าบ้านบกสะดำเนาะเรามีภาพยืนยันนะต้นใหญ่ๆเลยนะที่อ่าเก็บภาพไว้ให้เราเนาะอ่ะนะครับอยากให้แม่อ้วนกับพ่อสมัยช่วยเล่าวิธีการ อ่าปลูกมันของเราหน่อยนะครับที่ได้ผลผลิตดีแบบนี้มีวิธีการเริ่มต้นยังไงบ้างฮะ
ตัดท่อนมัน ตัดเสร็จแล้วเอามาแช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ต่อไปก็เอามันมาปัก ปักเสร็จแม่อ้วนก็เลยฉีดพ่นต่อ
นะครับ
จ้า
อืมก็พอหลังจากที่แช่เสร็จปุ๊บก็มาฉีดพ่นต่อแล้วแช่อะไรฉีดพ่นอะไรครับ
แช่ไอ้นี้จ้ะ
เอ่อ
โฟทีค่ะ
เอ่อฉีดทับต่อเลยเหรอครับ
แล้วก็ฉีดพ่นต่อ ปักเสร็จก็ฉีดพ่นต่อ
อืมนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของแม่อ้วนนะในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็เอ่อพ่อสมัยพ่อสมัยมีระยะปลูกกันอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็ประมาณเม็ดเม็ดคูณเม็ด
เมตรคูณเมตรเลยนะครับระยะห่างนี่โอ้เมตรคูณเมตรประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าปลูกแบบห่างๆแบบนี้มันดียังไงครับพ่อสมัยช่วยบอกนิดนึง
ก็มันดีหัวมันใหญ่
มันมีพื้นที่ขยายหัว
เออมีพื้นที่ขยายหัว
แล้วเวลาใบมันโตเป็นไง
กว้างก็ประมาณเม็ดกว่าเม็ดยี่สิบแหละเคยปลูก
โอ้ปลูกแบบเม็ดเม็ดกว่าเลยนะ
เออเออกว้างกับเม็ดเม็ดยี่สิบ
แล้วลักษณะใบของมันนี่เป็นไงฮะเวลามันปลูกห่าง
ปลูกห่างใบมัน
มันก็ไม่เกยกัน
อืม
ใบมันจะสมบูรณ์ทุกอย่าง ตั้งแต่จุด ปักเสร็จ พอดีมันแทงยอดออกมาก็มันจะสมบูรณ์ทุกอย่าง มันจะเติบโตเร็ว ลงหัว ไว
เรารู้วิธีการปลูกแล้วของพ่อสมัยกับแม่อ้วนแล้วพวกปุ๋ยอย่างอื่นอะไรได้ใช้บ้างไหมฮะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย
จ้า
นะปุ๋ยกระทรงกระสอบไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใช้เคมีอะไรไม่ได้ปนเปื้อนสักเม็ด
อื
สักกระสอบ
มใช้แต่ที่ที่เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะ
ใช้แต่ใช้แต่โฟที
สิบวันฉีดต่อครั้ง
พ่อสมัยแบบสิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
เออสิบวันฉีดครั้ง
อืม
ประมาณประมาณฉีดไปประมาณกี่ครั้งจำได้ไหมฮะ
ก็ประมาณ สามถึงสี่ครั้งนี่แหละ
อ๋อแล้วผสมกันไหมหรือแยกฉีด
แยกฉีด
อืมแยกฉีดโฟร์ทรีก็ฉีดต่างหาก
อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็ฉีดต่างหาก
ตัวนี้ก็ อ๋อรวมแล้วรวมแล้วไร่หนึ่งของพ่อสมัยแม่อ้วนเนี่ยใช้ใช้ใช้โฟร์ทรีไปกี่ซองฮะ ประมาณกี่ซองจำได้ไหมฮะ
ประมาณเกือบหมดซองนึง
ไม่
ฮะ
ประมาณซองนึง
ซองหนึ่งหรือกล่องหนึ่ง
ซองนึง
ซองเดียวนะฮะ
ซองเดียว
ซองเดียวซองเดียวเดี๋ยวผมดูหน่อยอันนี้กล่องนะฮะถ้าซองเดียวก็คือ
อันนี้กล่องซองเดียวไม่ใช่กล่องนึง
ถ้าซองเดียวคืออันนี้นะ
จ้า
อ๋อแล้วก็ไบโอนี่กี่ขวดฮะ
ขวดเดียว
ก็ขวดเดียวอ่า
อ่า มันหนัก
มันหนัก หัวใหญ่แล้วทีนี้มันหนัก
อ๋อ อ่า
แป้งมันเยอะ แล้วก็
อืม
หัวมันใหญ่แล้วมันยาวแล้วก็แป้งมันเยอะหนัก
เออเผื่อมีผู้สนใจเขาถามว่าเออใช้ของเราเนี่ยนอกจากหัวใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์แป้งนี้ได้ไหมครับแม่อ้วน
ได้
ได้นะ
จ้า
ได้ครับตามมาตรฐานเขาไหมอ่าเอ่อทางที่เขารับซื้อเนี่ยเขาได้มีการวัดแป้งอะไรไหมฮะ
เขาเขาไม่ได้วัดแป้งแต่ว่าเขามั่นใจว่ามันนี้มีน้ำหนัก
อืมมันมีน้ำหนักก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่แล้ว
มาก จ้า
โอเคก็สรุปโดยรวมแล้วก็หนึ่งไร่สามสิบสองตันของจริงเลย
หนึ่งไร่สามสิบสองตันของจริงเห็นจริงทำจริง
อ่า แม่ นี่แม่อ้วนยืนยันนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันของเราเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์แป้งแน่นอนที่สำคัญประหยัดมากไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยยืนยันว่าใช้อันนี้แค่
หนึ่งซอง
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
หนึ่งขวด
โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชมนะฮะประหยัดมากๆเลยอ่าปุ๋ยไม่ได้โยนสักกระสอบเลยประหยัดแน่นอนฮะแต่ที่แน่ผลลัพธ์ได้ถึงสามสิบสองตันนี่นะครับโอเคอ่ะ
ค่ะ ตา
เอ่อพ่อสมัยกับแม่อ้วนมีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมบ้างครับที่ นะครับที่เขาอิจฉาตาร้อนอยู่ว่าทำไมหัวมันของเรามันใหญ่
เกษตรกรทุกคนนะคะประหยัดต้นทุน ต้องใช้โฟร์ทรีนะคะมันถึงจะได้ประหยัดต้นทุนของก็ให้เกษตรกรได้ดีมากเยี่ยมมากค่ะ
โอเคอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำบอกเล่าจากพ่อสมัยแม่อ้วนของจริงครับหนึ่งไร่สามสิบสองตันทำได้แล้วจริงๆนะครับนะระยะการปลูกก็ห่างๆนะครับไม่ใช่ว่าปลูกทีๆเนาะแล้วก็ฉีดพ่นด้วยนวัตกรรมนะครับที่มันปลอดภัยใช่ไหมครับอ่าของเราไม่ใช่เป็นเคมีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อสมัยกับแม่อ้วนมากครับสวัสดีครับ
จ้า
บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องไปคิดฉีดได้ทุกวันฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่เกษตรกรทั่วไทยอลวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที